สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับจะเป็นการดีใจ2เด้งหรือเปล่าฮะได้3แต้มแล้วผู้จัดการซึ่งแฟนแมนยูหลายคนบอกว่าอยากจะให้เขาไปเขาอาจจะไปก็ได้นะฮะอาจจะเลิกทำทีมก็ได้แมนยูเจอกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ใครชนะเท่ากับว่าโอกาสในการลุ้นเป็นแชมป์ยังคงมีอยู่ top shot ก็คือเด็กอายุเพียงแค่ 18 และหลุยส์ฟานกาลไม่รู้ว่าอาจจะอยากเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหรือเปล่าเขาบอกว่า จากเกมนี้อาจจะเลิกทำบอลไปเล่นหนังเพราะว่า acting ของหลุยส์ฟานกาลสุดยอดมากๆทุกอย่างเป็นอย่างไรจัดไป แมนยูในชุดแดงครับเอาชนะทีมอันดับ 3 อาร์เซนอลไป 3-2 นะครับโดยทางด้านของคนนี้ฮะมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าวัยเพียง 18 ครับเหมาคนเดียว 2 ประตูฮะดูตารางกันนิดครับเท่ากับว่าเหลือแค่ 11 นัดนะฮะอาร์เซนอลแพ้นะฮะและก็จะตามเลสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงถึง 5 แต้มส่วนอันดับ 2 สเปอร์ตามจิ้งจอกสยามอยู่ 2 แต้มครับส่วนแมนยูชนะครั้งนี้อยู่อันดับ 5 ยังมีลุ้นเป็นแชมป์นะครับถ้าชนะ 11 นัดรวดแล้วก็เลสเตอร์อีก 11 นัดเสมอ 10 แพ้ 1 แมนยูก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์ <laughs> เลิกฝันเถอะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าผลงานของแรชฟอร์ดนี่โดนขโมยซีนจากผู้จัดการแมนยูครับลุยส์ฟานกาลปกติจะเห็นเขานั่งเฉยๆไม่มีความรู้สึกแต่ดูนี่ครับ top shot ฟานกาลออกมาโวยกรรมการว่าเฮ้ยคู่แข่งล้มง่ายไปเปล่านี่ดู อยู่ดีก็ล้มแบบเนี้ยฮะโอ้โหอายุ 64 แต่ acting เลิศแรง strong มากโอ้โหในโลกโซเชียลไม่พลาดเลยครับบอกว่า top shot แบบนี้ต้องเอามาตัดต่อเป็นภาพมันๆโอ้ยโดนถีบ ดูนี่ครับ <laughs> โจเซ่มูรินโญ่ครับผู้จัดการที่อยากมาคุมแมนยูเหลือเกินแต่ทำยังไงดีล่ะแมนยูหลังๆมันเล่นดีเปรี้ยงส่องซะ โอ้ผู้จัดการอย่างเขาก็เป็นยอดกองหลังสกัดคู่แข่งนะครับหรือว้ายกลัวหมีหรือทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งนะฟันกาว <laughs> บอลชนะฮะทำอะไรก็สนุกสนานเนอะเด็กผี ตัวคนยิงประตูนะฮะน้องแรชฟอร์ดก็บอกว่านักข่าวไปถามว่าเฮ้ยน้องยิงได้2ลูกคืนนี้ไปฉลองไหมน้องบอกว่าไม่ได้ครับพรุ่งนี้มีสอบวิชาเคมีนะฮะอายุ 18 เท่านั้นนะฮะอ่ะแมนยูไปแล้วมาดูลิเวอร์พูลครับเข้าไปถึงรอบชิงของฟุตบอลลีกครับนะครับถ้วยนี้เขาเก่งเป็นแชมป์มา9สมัยแต่ต้องเจอกับแมนซิตี้ลางร้ายมันมาตั้งแต่นาทีที่ 25 แล้วครับเด็กหงดูแล้วต้องทำใจนะฮะ ลิเวอร์พูลครับในชุดแดงนะฮะเริ่มไม่สวยนาทีที่ 25 ครับมาดูซาโก้กองหลังถูกเปลี่ยนตัวออกเขวี้ยงขวดน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็เอาเสื้อมาคลุมหัว เหมือนกับจะงอนนะฮะ ครึ่งแรก 0-0 ครับ เปิดครึ่งหลังเพียงแค่ 3 นาที เฟอร์นันดินโญ่มิดฟิลด์บราซิลครับ 1-0 แมนซิตี้เรือใบสีฟ้านำแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจบเกม 7 นาทีลิเวอร์พูลบุกมาลาลาน่าแปไปชนเสา แล้วเป็นคูตินโญ่ซุปตาบราซิลตีเสมอเป็น1-1ครับ จบเกมต้องมาดวลลูกที่จุดโทษผ่านไปฝั่งละ 2 เสมอกันอยู่ 1-1 คูตินโญ่หยุดตัวเองแล้วก็โดนเขาหยุดจังหวะนี้แหละครับลิเวอร์พูลยิงพลาด 3 คนรวด เท่ากับว่ายายาตูเร่ยิงลูกนี้จบแล้วก็จบจริงๆครับแมนซิตี้เป็นแชมป์ลีกครับนะครับจบเกม 1-1 ชนะลูกที่จุดโทษ 3 ประตูต่อ 1 นะครับก็เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะฮะได้ทั้งแชมป์บอลถ้วยส่วนเด็กผีก็ได้ดูฟานกาลเล่นหนังได้ดูเด็กอายุ 18 ยิงประตู